ในโลกยุคโลกาภิวัตน์ ประเทศไทยนับได้ว่าเป็นศูนย์กลางของการค้าการลงทุน การท่องเที่ยว และเป็นเส้นทางในการคมนาคมขนส่งที่สำคัญประเทศหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน ส่งผลให้มีการเดินทางเข้าออกประเทศของชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก การเติบโตในเชิงเศรษฐกิจเป็นไปอย่างรวดเร็วตามกระแสโลกและทุนที่หมุนไปข้างหน้า แต่มันก็นำมาซึ่งปัญหาใหม่ๆที่สั่นคลอนระเบียบของรัฐ อาชญากรรมข้ามชาติเกิดขึ้นจากความทันสมัยอันนี้ และมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลกขึ้น
กดออกมาจำนวนสองแสนก่อนนะครับ พยายามอย่าทำตัวให้เป็นที่สงสัยนะ
ขาวผิวดำหรือผิวเหลืองเข้ามาตั้งแก๊งในไทยมีถึง ยี่สิบสอง แก๊ง อย่างกลุ่มแรกโจรชั้นสูง กลุ่มนี้เชี่ยวชาญเครื่องมือไฮเทคและมีเครือข่ายช่วยเหลือในต่างประเทศ
ก็กลัวนะ เพราะว่าทุกวันนี้ <chuckles> อืม มันจากที่ว่าบางทีพี่ พี่เสพข่าว บางทีพี่จะไม่เปิดทีวี เพราะว่าข่าวตอนนี้มันมีแต่ฆ่ากัน
ระดับข้ามชาติเขาไม่เขาไม่มายุ่งอะไรกับเราหรอกเราเราไม่รู้แพร่งพรายอะไรให้เรารู้หรอกพวกนี้ไม่มีพิรุธให้เราเห็นอะไรหรอก
ก็กลัวแต่ว่า คือหนูไม่รู้ว่าเขาทำแบบกระบวนการมันเป็นยังไงอะค่ะ ใช่แต่เคยได้ยินข่าว
องค์การสหประชาชาติได้นิยามอาชญากรรมข้ามชาติ ว่าเป็นปรากฏการณ์การก่ออาชญากรรมที่ดำเนินการและมีกระบวนการป้องกันข้ามและผ่านพรมแดนระหว่างประเทศ อาทิ การฟอกเงิน การก่อการร้าย การโจรกรรมงานศิลปะ และผลงานทางวัฒนธรรม การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา การค้าอาวุธเถื่อน รวมทั้งความผิดอื่นๆระหว่างประเทศ ซึ่งการกระทำเหล่านี้ถือเป็นการกระทำที่ท้าทายอำนาจอธิปไตยและเอกภาพแห่งดินแดนของรัฐ ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลและความมั่นคงของประเทศนั้นๆ รูปแบบของการก่ออาชญากรรมข้ามชาติโดยส่วนใหญ่จะกระทำกันเป็นขบวนการหรือที่เรียกว่าแก๊ง โดยแก๊งที่มีบทบาทสำคัญในประเทศไทย อาทิ แก๊งยากุซ่า ก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับการพนันและฟอกเงิน พบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แก๊งมาเฟียยุโรป ก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับการฟอกเงิน กรรโชกทรัพย์ ค้ายาเสพติดและค้ามนุษย์ พบในพื้นที่พัทยา ภูเก็ต และสมุย แก๊งเงินดำก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับการผลิตธนบัตรปลอมพบในพื้นที่สุขุมวิทและสมุทรปราการ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่พบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและพัทยาเป็นต้น
อ๋อเจอเจอบ่อยเจอบ่อย เจอในเครื่องผมก็มีเยอะโอ้พวกนี้มาแบบ เหนือเมฆเหนือชั้นมาก
เอ่อโทรศัพท์เข้ามา
เออ
แล้วก็พอให้เราสมัครเป็นสมาชิกนู่นสมาชิกนี่ก็ใส่หมายเลขบัญชีอะไรลงไป
เราก็อย่าไปให้เขาพวกนี้ ข้อมูลของเราก็อย่าไปให้ใครเลย
ผมจะอย่างแท็กซี่จะจดจำรับที่ไหนส่งที่ไหน ถ้าเป็นแขกนะ มันก็จะมีชาวต่างชาติหลายภาษาสายหลายเชื้อชาติดูท่าทีพิรุธไหมอะไรไหม ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ก็จะได้มีข้อมูลตรงนี้ไปช่วยทางราชการนะฮะ
คือเราไม่รู้ว่าแบบคนรอบข้างอย่างเงี้ยมันเขาคือใครแล้วไว้ใจได้แค่ไหนก็ต้องระวังตัวตลอดนะคะ ถ้าแบบคนไหนดูไม่น่าเชื่อถือก็คงไม่ไปอยู่ใกล้
บางทีมันก็ไม่ได้น่ากลัวทุกคน มันก็มีแบบว่าบางทีเราก็มองโลกในแง่ดีของคนคนหนึ่งแล้วไป ไปตีค่าสังคมว่า มันจะต้องเลวร้ายตลอด บางทีมันก็ยังมีสิ่งดีเข้า เออ ใช่ มาทำ ทำให้เศรษฐกิจเราดี แต่ตอนนี้ที่เราไม่มีชาวต่างชาติ มันก็ทำให้ประเทศเราแย่เหมือนกัน
แนวทางการแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยทั่วไปคือการเสริมสร้างและพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศในองค์กรระหว่างประเทศเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติมีการสร้างจิตสำนึกความตระหนักรู้ของภาคเอกชนและภาคประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติสามารถนำแนวความคิดของการแก้ปัญหาไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมอันจะส่งผลให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติของประเทศไทยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีความมั่นคงประชาชนมีความปลอดภัยอย่างยั่งยืน